รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสารธรรมดีๆมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อเนื่องจากเมื่อวาน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระพรหมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดปทุมคงคาราชวรวิหารกรุงเทพ ยังคงมีนานาสาระธรรม มาชวนให้พินิจกันต่อ รอรับชมจากช่วงนี้ได้เลยนะคะ ธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ปัญญาไม่แก้ไขปัญหาชีวิตของเราเมื่อเกิด ถ้าเรา มีปัญหาอะไรชีวิตแล้วก็ ใช้ปัญญาพิจารณาอย่าใช้อารมณ์ ใช้ปัญญา นำเป็นตัวนำ แก้ปัญหาชีวิตถ้าเรามีจิตใจมั่นคงปัญญามันก็จะเกิด ปัญญาเกิดขึ้น เมื่อเป็นปัญญาเราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาในชีวิตของเราในครอบครัวในสังคมเพื่อนส่วนรวมของเราได้ แล้วก็ข้อที่สองก็คือความขยันความขยันหมั่นเพียร เราไปหวังอย่าไปหวังพึ่ง โชคลาภอะไรมากนะเราต้องทำด้วยตนเองผู้เจ้า ว่าต้อง ถ้ามีเงินมีทองถ้าจะทำสิ่งใดไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีเป็นการศึกษาเล่าเรียนถ้าเราไม่เรียนเองมันก็ไม่มีความรู้ ถ้าเราอยากจะได้เงิน ก็ต้องเรียนมีความรู้ก็ประกอบสัมมาอาชีพ แล้วก็ได้มาก็เป็นที่มั่นคงนะมั่นคง ถ้าเรา มีความรู้แล้วไปใช้ความรู้ในทางที่ผิดคิดจะ ร่ำรวยในทางที่ผิด มันก็ไม่ยั่งยืนแล้วก็เกิดขึ้นในสังคมนี่ ยิ่งน่ากลัวมากแล้วตอนนี้ใช่ไหม ยิ่งน่ากลัวมาก เราไม่รู้ใครเป็นใคร ถ้าเราไม่มีธรรมะอยู่ในจิตใจแล้วมันจะหวั่นไหวคิดอะไรไปได้ อาตมาเองเป็นพระเองยังมองว่า บ้านเมืองบางทีมันจะไปยังไง แต่ว่ายังนึก ปลื้มใจอยู่อย่างหนึ่งว่าสถาบันชาติศาสนา พุทธศาสนา อยู่ในจิตใจของบุคคล ยังหล่อหลอมยังทำให้คนในสังคมเป็นคนดีอยู่แทบทุกภาคส่วน เงินมันคล้ายว่าซื้อได้อะไรทำนองนั้น มันทำให้คนหวั่นไหวได้ ถ้าเราไม่มีคุณธรรมนะ แล้วก็เอ๊ะสังคมจะอยู่ยังไง เราจะก่อสมาอาชีพกันอย่างไรแต่ว่าอันนี้แบบนี้มั่นคงแน่นอน ที่เราเป็นอยู่นี่ดู บริษัท CP นี่เป็นตัวอย่าง ประกอบสัมมาอาชีพมา อันนี้คือเป็นสัมมาอาชีพที่แท้จริงนะ ที่สัมมาชีพใช่ไหม สัมมาอาชีวะจริงๆอันนี้บริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ต้องกลัว ยังเป็นหลักประกันอยู่ได้ ฉะนั้นถ้าเรา มีความขยันอย่างเดียว บูที่ไหนเนี่ยมันสู้ประเทศไทยเราไม่ได้จริงๆนะ อาตมาเป็นเด็กบ้านนอกเป็นลูกชาวนา แล้วก็เวลาทำนาเนี่ยเครื่องบินผ่านมาเนี่ย เอ๊ะข้างบนนั้นมันมียังไงเราจะทำไมจะขึ้นไปได้ข้างบนบินผ่านมาทำนาทำไร่อยู่ทุ่งนาเนี่ย เอ๊ะต้องมีเพราะมันเกิดเรียนก็เคียงป.4 จะมีวาสนาไปขึ้นเครื่องบินไหมว่างั้นก็เรียน แต่ว่าเรียนเก่งนะแม่ไม่ให้เรียนให้จบป.4 แล้วมาทำงานทำนาทำสวน บวชเณรก็ไม่บวช เรียนหนังสือก็เก่งได้ที่หนึ่งที่สอง เมื่อบวชอีกทีก็เป็นทหารกองเกินอายุ22บวชทีนี้มุ่งเรียนอย่างเดียวเลย มุ่งเดียวอย่างเดียวยัง14 ปียังจบปริญญาโทเรียนเอาเองเลยนะ เรียนเอง14 ปีจบปริญญาโท แล้วก็ได้ปริญญาเอก เมื่อมาเอาความรู้ไว้ก่อน ต้องขยัน นะถ้าเราไม่ช่วยตัวเองไม่ขยันเนี่ยคนอื่นก็สบาย หลวงเชื่อไหมรุ่นเดียวหลวงพ่อ24รูปมีหลวงพ่อรูปเดียว ที่ได้ขึ้นมา เราขยันก่อนเป็นตัวของตัวเองถือว่าเราเป็นไม่ใช่ยากจนนะมีนามีสวนมีที่เป็นตัวเองต้องมันเป็นชาวนาชาวไร่ ไม่ได้รับราชการไม่ ได้อาชีพค้าขายไม่ได้มีเพราะมันไม่ถนัดทางค้าขาย คนเรามันก็ถนัดคนละอย่างใช่ไหม ไม่ถนัดค้าขายถนัดทำนาทำสวน เมื่อเรามีความรู้แล้วมันไปได้อย่างเลยนะ คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะ จบปริญญาให้ได้ลูกเข้านา แล้วก็จบเรียนจบเรียนต่อได้ทุนต่อปริญญาโท นี่ความขยัน บางองค์รุ่นเดียวกันมา3 รุ่นนะ24 องค์มันยังไงเรียก4 24ก็หลวงพ่อรอดมาองค์เดียว นอกนั้นไม่ได้ เมื่อมีความรู้ก็มาทำงานแล้วก็ไม่ต้องไป ก็ทำงานได้เลย จับงานอะไรก็ได้ แล้วก็มาฝ่ายบริหารว่าหลวงพ่อก็ไม่มีครอบครัว ไม่รู้ว่าครอบครัวชีวิตกามคุณไม่รู้เรื่อง ก็รับใช้พุทธศาสนามาจนไป ต่างประเทศมาแล้วนับได้49ประเทศ เด็กคนบ้านนอกคนหนึ่ง ทางยุโรปอเมริกากลุ่มสแกนเอเชียนี่ไม่ เดือนหน้านี่ข่าวว่าจะให้ไปซาอุดิอาระเบีย ปกติเขาไม่เข้าพระเข้าต้องไปในนามรัฐบาล บุอะไรแบบนี้ เชื่อไหมโยม ใน49ประเทศนี่นะ ที่แรกหลวงพ่อไปส่ง หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอท่ายางไปกับป่าสมเด็จป่าวัดโพ คุณ ฝั่งรัฐคงจะรู้จักเนี่ยป่าโพ ไปวัดไปส่งพอไปแล้วไปส่งแล้วก็ไปยุโรปกันไปกลับมาก็ไปรับหลวงพ่ออำเภอเนี่ย เป็นไงหลวงพ่อ ต่างประเทศใจของเรามันอยากจะไปนะ ชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง <laughs> กว่าจะมาอยู่กรุงเทพได้ก็โอ้โหแสนสาหัสต้องมาด้วยลำแข้งของตัวเอง ท่านถามท่านเป็นไงหลวงพ่อต่างประเทศเอ้ยลูกเอ้ยเกิดเมืองไทยเราเกิดไม่ผิดแล้ว ไอ้คำนี้ยังไม่รู้เราไม่รู้นะเอ๊ะทำไมพ่อพูดอย่างนี้ โอ้ไปจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ยุโรปตั้งแต่อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมัน ทาง กลุ่มสแกน นอร์เวย์ฟินแลนด์ เดนมาร์ก เอสโตเนียยังไม่ได้ไปไอซ์แลนด์มาที่เดียว โปแลนด์โปแลนด์ก็ไปมาหมดแล้วเอเชียไม่ต้องห่วง ออสเตรเลียนิวซีแลนด์ก็ไปมาหมด ไม่สู้ประเทศไทยไม่ได้จริงๆรัสเซียก็ไปเซนต์ปีเตอร์เบิร์กก็ไป 2-3 ครั้ง สู้เมืองไทยเราไม่ได้ เมืองไทยเรานี่นะไปจอดรถตรงไหนก็ได้กินนะ ใช่ไหม ออกไปเนี่ยจากบ้านเนี่ยไปจอดรถตรงไหนได้กินหมดต่างประเทศไม่มีทางไม่ถึง 10 โมงเช้าไม่ได้กินหรอก ไม่ได้กิน แล้วความปลอดภัยนะ นิวยอร์กเนี่ยไปข้างหลังนี่โอ้โหไม่น่าไปเลยไอ้มืดก็เยอะสกปรกมาก แล้วก็อิตาลีนี่นะเดินคนเดียวอันตรายมากนะ เดินเดียวนะมากนะ ฉะนั้นอยู่เมืองไทยแล้วมีความขยันนะ ปลูกผักสวนครัวครัวกินได้เนี่ย โอ้อาหารก็แสนจะดีสด นายลิเตอร์เขามาจากอังกฤษเขามาสอนมหาลัยแล้วก็มาได้แฟนอยู่ขอนแก่น เขาไม่เห็นคนไทยกินพิซซ่า คนไทยกินพิซซ่าเขาบอกว่าโอ้โหนี่มันอาหารเศษเขาเรียกว่าอาหารธรรมดาของคนอังกฤษ ถ้าคนอังกฤษ ผักสดหน่อไม้สด ถ้าไม่มีเงินเขากินไม่ได้นะ เขาบอกท่านบอกแกบอกว่างั้น ไม่เห็นเขากินคนไทยกินพิซซ่าโอ้เป็นอาหารธรรมดาเหมือนกับจาปาตีอินเดียนั่นแหละ จาปาตีซับยีอินเดียก็อาหารธรรมดาใช่ไหม เขาท่านบอกว่าคนอังกฤษเนี่ย พวกผักสดหน่อไม้สดอะไรเนี่ยถ้าไม่มีเงินกินไม่ได้ อาตมาเคยไปฉันอาหาร ที่ประเทศ รัสเซีย รัสเซียอาหารไทยอันดับหนึ่งแต่ว่าคนไม่มีเงินหมื่นเข้าไม่ได้นะอาหารไทยเราเนี่ย ลองมาอาหารญี่ปุ่นอาหารจีนบ๊วย อาหารไทยประเทศไทยเราอาหารจีนถือเข้าระดับ แต่ว่าประเทศรัสเซียอันดับหนึ่งคืออาหารไทย ข้าวหอมมะลิกับกุ้งต้มยำ มันชื่อเสียงก็เลยมีชื่อเสียงมาก ฉะนั้นอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยดีแสนดี มีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปทางไหนก็อิสระ ไม่มีใครบังคับ น่าอยู่กว่า ประเทศอื่นๆทั้งหมด นะสวยงามด้วยนะ เอาที่หนึ่งของโลกที่ไหนอยู่พังงา ใช่ไหม เป็นทะเลเป็นหาดทรายที่อันดับหนึ่งของโลก แต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าประเทศถ้าจังหวัดที่น่าเที่ยวที่น่า อันดับหนึ่งก็คือประเทศคือ จังหวัดน่านนะ จังหวัดน่าน อำเภอปัว โอ้เราเคยไปยังไม่รู้ ไปมาแล้วนะ อำเภอปัว ฉะนั้นเมืองไทยเราน่าอยู่ที่สุด แล้วก็ มันยังสังคมมันมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย อาตมาดูคลิปคนหนึ่งเป็นหนุ่มเขาบอกว่าเขาไม่กลัวอะไรอยู่คนเดียวอยู่ได้ ทำงานทำอะไรไม่ต้องง้อใครไม่พอแก่ตัวแล้วโอมองรู้สึกว่านึกถึงพ่อนึกถึงแม่นึกถึงปู่ย่าตายาย เนี่ยมันสังคมคนไทยเรามันอบอุ่นด้วย คนต่างประเทศไม่เหมือนคนไทยเราวัฒนธรรมไม่เหมือนกัน ความมีน้ำใจหรืออะไรก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นมาเข้ามาประเทศไทยเราก็ประทับใจ ในความ มีน้ำใจความอบรมอารีแก่สำหรับคนไทยเรานี่มันหล่อหลอมด้วย พุทธศาสนานะใช่ไหม แล้วก็ มีน้ำใจต่อกัน นะ ฉะนั้นคนไทยอยู่เมืองไทยเรานี่ขยันอย่างเดียวแล้ว อย่าเป็นหนี้เป็นสินคนอื่นให้ได้ นะ คนเราขยันอย่างเดียวอ่ะ เห็นนะที่ทำงานอะไรเก็บเงิน ไว้พอเราก็มี ถ้ามุมมีครอบครัวก็นึกถึงลูกเพื่อศึกษาให้ลูกได้ศึกษา ให้มีเข้ามีสติปัญญาให้ศึกษาอย่างน้อยก็จะให้จบปริญญาหรืออย่างน้อยก็ให้จบชั้นมัธยมปลาย นะ ให้เขาก็มีความรู้มาประกอบสมาชีพให้ความรู้ก็ให้อนาคตของเขาก็ จะไปได้เอง อินทรียสังวราสำรวมในตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่าสำรวมระวัง ถ้าเราไม่สำรวมก็ทำอะไรเกินตัวเอาสมมติอยากจะได้ ปีใหม่เอ๊ะ อยากจะได้ใส่สร้อยสักเส้นหนึ่งหรือสร้อยเส้นทองเดี๋ยวนี้ 4,000 40,000 กว่านะ ถ้าเราไม่มีเงินถึงเราจะทำไง ไม่ต้องซื้อ ซื้อแล้วเป็นหนี้เขาว่า นะนี่คือเรียกว่าสำรวมตาไปเห็นอะไรจมูกลิ้น กายใจ คือให้มันรู้ฐานะว่าเราอยู่ฐานะอย่างนี้อย่างนี้ ความจริงแล้วเนี่ย คนไทยเรานี่อย่าไป โลภมากให้เกินตัวเกินฐานะเกินขอบเขตไป ก็อยู่อย่างสุขสบายนะ เอาแต่เพียงมีลมหายใจเข้าออกเนี่ยถือว่าเรามี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยมีสุขภาพอะไรแข็งแรงประจำวันนี่ก็ถือว่า เป็นคนมีบุญแล้วนะ ใช่ไหมเรามีเงินทองเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านถ้านอนติดเตียงก็ไม่อยากไม่ทุกคนไม่อยากเป็นอย่างชีวิตเป็นอย่างนั้น อยากประกอบสมาธิไปไหนมาไหนได้ ทำบุญทำทานแล้วก็สร้างบุญแบบพวกเราได้สร้างบุญเรียกบุญที่ได้มากคือบุญนั่งสวดมนต์ภาวนานี่ อันนี้เป็นบุญที่ยั่งยืนแล้วก็นำชีวิตของเราไปสู่สงบ คือถ้าเราสะสมจิตนะจิตมันสะสมในจิตเนี่ย สั่งสมมากสั่งสมตอนที่เสียชีวิตอะ หลวงพ่อเห็นโยมแม่ก็ถือศีลแปดมาตลอดหรือก็พ่อเอามาบวชเนี่ย จิตมันพะวงอยู่มันติด ถ้าไปติดอยู่อย่างอื่นเนี่ย เหมือนกับพรานฆ่าสัตว์เนี่ย มัน ชีวิตมันเข้ามาหลอนพวก ดังนั้นถ้าสร้างสมบุญไว้เนี่ย จิตดวงสุดท้ายมันสำคัญสูงสุดนะ มันจะประวัติไปถึงถ้าบางคนถ้าทำบาปมากเราไป คิดถึงพระไว้หน้าอะไรเขาก็ไม่นึกไม่ได้หรอกเราต้องสั่งสมแบบนี้มันเป็นอาจินเราทำมาทำทุกวันก่อนนอนให้ไหว้พระอย่างน้อยก็นะโมสามจบ เหมือนกว่ากราบหมอน เราทำให้ชีวิตมีสุขสบาย เราวางไว้เราต้องมีครอบครัว มีสามีภรรยาถ้าหมดหน้าที่เราจะนอนแล้วก็คือนอนนะถ้าเรารู้จักปฏิบัตินะตอนนอนจะมีความสุขถ้าหลวงอาตมา หัดกับหลวงพ่อ พรหมมงคลหลวงพ่อทอง ที่ว่าเน้นในวิปัสสนาแนวสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม สูงกว่าสมถะ แต่ว่าชีวิตฆราวาสเราเนี่ยเพียงสมถะเนี่ย หายใจเข้าหายใจออก พุทโธ ให้มันตรงกับอัธยาศัยหรือ อาจจะว่าสัมมาอรหังแล้วก็โดยมากจะเป็นพุทโธพุทหายใจเข้าโธหายใจออก อยู่กับลมหายใจ ถ้าแบบนี้ทำให้ชีวิตของเรานี่ มันผูกจิตอยู่ เราจะมาคิดอะไรมันก็จะมาจิตของเราดวงสุดท้ายมันก็จะมาส่งผลให้เรา ไปสู่สุคติแน่นอนนะ พระพุทธเจ้าทั้งเรานิพพานเนี่ย พระราชทานเพลิงเผาคือเผาก็ศัพท์ชาวบ้านเรียกว่าเผาศพ มันไม่ไหม้อยู่สี่อย่าง จตุโรธาธา จตุโรธาทาทา ทอ ไอ้ทอมันทงทอทหารทอหัวแตกนะ ทอมันโททอมันเท่า จาทาแปลว่าเขี้ยว เขี้ยวข้างบนสองข้างบนสองเขี้ยวข้างล่างสอง มันขนาดนี้ อาตมาไปเห็นคนลุกว่าที่ มันมีอยู่สี่เขี้ยวเขี้ยวแรกเขี้ยวหนึ่งนี่มาอยู่ที่ดาวดึงส์ เรายัง ไปเห็นไม่ได้ในชาตินี้ <laughs> ถ้าทำบุญไปก็ <laughs> แต่ถ้ามีศีลห้าก็ไปได้แล้วดาวดึงส์ นะถ้าศีลแปดแล้วไปแล้วไม่ได้มันไม่เห็นนะพ้นไปแล้วไปเป็นพรหมนะ ถ้าใครมีศีลแปดไปเป็นพรหมนะ สูงขึ้นไปนู่น อรูปฌานน่ะ แล้วก็เขี้ยวสองเนี่ย ไปอยู่ที่นาคพิภพ เราหมดโอกาสดูโอที่สามไปอยู่ที่ศรีลังกา แล้วเที่ยวที่สี่เนี่ยที่ วัดหลิงกวง ประเทศจีน ไปมาแล้วเห็นไหม เลย อาตมาโชคดี คือไป ไม่ทราบว่าก็ให้คนไทยเจ้าคุณราชวัด ปริวาส ให้ไปปิดทองไอ้ที่ครอบอ่ะมันจะมีทั้งครอบนะ7 ชั้นนะโยม ต้องเปิดไปที่ชั้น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  มันจะขนาดนี้ ขนาดนี้ เขี้ยววางอยู่เป็น มองแล้วขนลุกเลยมันเป็นข้างโคนเนี่ยมันคล้ายว่ามันสีแดงแดงเรื่อยๆอะไรไปรู้นะเขี้ยววางขนาดนี้ วางอยู่ในกลีบทองคำดอกบัวทองคำก็วางอยู่ ไปเห็น ถ้าเรามีหนึ่ง มีปัญญา สองมีความขยันหมั่นเพียร สามสำรวมระมัดระวัง สี่เป็นนักเสียสละ มีน้ำใจจิตอาสา ช่วยเหลือสังคมส่วนรวม เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตกทุกข์ได้ยากก็มีความเห็นอกของใจซึ่งกันและกัน ธรรมะ สี่ประการนี้ ให้เกิดความสวัสดีในภาษาบาลีว่าสทาโสถีภวันตุโว ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะ พี่น้องชาว 7-Eleven ยกวัดมาไว้ที่ เซเว่นทุกท่าน
เชื่อว่าทุกท่านจะสามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้กันได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ช่วงหน้ายังมีอีกสาระน่าสดับที่พี่เป็นหนึ่งนำมาฝากกันค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนสุภาษิตเตือนใจเกี่ยวกับการจัดสรรเวลา ซึ่งจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
คโนโวมา อุปัจจคา อย่าปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ มีหลักใหญ่ใจความสำคัญ พูดถึงเรื่องของกาลเวลา กาลเวลาเป็นทรัพย์สินชนิดหนึ่ง ซึ่งเราถือครองไม่ได้ ใช้จ่ายไม่ได้ มีกันทุกคน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทองซื้อมา แต่บางคนกลับใช้สอยไม่เป็น ใช้สอยไปในทางสนองตัณหา จึงไปลงเอยกับอบายมุข สิ่งไร้ประโยชน์ต่างๆนานาบ้าง แต่สำหรับคนที่ใช้สอยเป็น จะเป็นคนที่ สามารถนำไปสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ เช่น นำไปฝึกฝนพัฒนาตนเอง เช่นอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย เรียนคอร์สออนไลน์ หรือดูแลคุณพ่อคุณแม่คนที่เรารัก เรียนรู้ธรรมะ หรือถ่ายทอดสิ่งดีๆให้กับกันและกันอย่างนี้เป็นต้น กาลเวลาจึงเป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายมีเหมือนกัน แต่ใช้ต่างกัน กาลเวลานี้ปฏิบัติเท่าเทียมกับ ทุกชนชั้นวรรณะ ทุกเชื้อสาย ทุกสายพันธุ์ ทั้งกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต คือเดินเข้ามาแล้วผ่านไปอย่างเดียว กาลเวลา จึงไม่ให้โอกาสแก่เรากล่าวต้อนรับ หรือบอกลา เป็นสิ่งที่มีจำกัด เพราะฉะนั้น ในเรื่องของกาลเวลาซึ่งเป็นทรัพย์สินที่มีจำกัดนี้ เราจึงควรเป็นผู้ฉลาด ในการนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นำมาใช้ ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่แปรเปลี่ยนเป็นภูมิปัญญา หรือสามารถใช้สร้างหนทางบันไดสู่การหลุดพ้น เริ่มต้นจากการฝึกสติ ฝึกกำหนดดูลมหายใจ ฝึกจับสังเกตสังกาอาการ ความคิด หรือร่างกายจิตใจ ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลง เมื่อเราสามารถ พร้อมรับ ปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาได้ทุกขณะ เราจึงสามารถใช้ชีวิตไปตามกระแสกาลเวลาได้โดยไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์เพราะเราใช้มันเกิดประโยชน์ ใช้มันอย่างไม่ผ่านเลยไปโดยไม่ได้ทำอะไร กาลเวลานี้ จึงถือว่าเป็นทรัพย์สินมีค่าที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านไม่ควรปล่อยผ่านไปโดยไม่ทำอะไร จึงมีเป็นบทกลอนสอนใจที่พระเถระได้ให้ไว้เป็นคติเตือนใจไว้ว่า อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหา ยังมีท่าหวังพบประสบสม แต่วันคืนผ่านไปไม่ปรารมจะนิยมย้อนหลังอย่าหวังเลย เงินทองบัตรเครดิต หรือสิ่งมีค่าทำตกหล่นรายทางเราสามารถย้อนกลับไปหาได้ ประกาศหาทางออนไลน์ หน่วยงานต่างๆได้ แต่วันเวลาที่ผ่านไปทำตกหล่นหายไป เลยไป สิ้นสุดไป หายืม คืนทดแทน ประกาศตามหา ก็ไม่มีวันได้กลับมา ขอให้ใช้วันเวลาอย่าผ่านไปโดยไม่เกิดประโยชน์ เจริญพร
สำหรับคุณผู้ชมที่พลาดการรับชมตอนหนึ่งตอนใดของรายการ สามารถติดตามย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์และ QR Code ที่ขึ้นให้นี้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ
และสามารถติดตามกิจกรรมโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นได้ทาง Facebook Live Page cpall ทุกเที่ยงวันศุกร์ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและน้องวงนิ้งต้องขอลา มีความสุขกันมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ